เอาละครับและอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบไมค์ GoChek นะครับตัวนี้ก็คือเวลาที่เราพากย์นะครับพากย์เสียงของเราลงไปที่คลิปวิดีโอนะฮะเราสามารถฟังได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดตัวรับสัญญาณออกอ่ะผมจะพากย์ให้ฟังนะ ผมจะใช้ตัวนี้พากย์ให้ฟังนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิญี่ปุ่น พากย์เสร็จแล้วครับทีนี้เราลองมาฟังดูนะฮะขณะที่เชื่อมต่ออยู่เนี่ยเขาจะได้ยินไหมนะครับ
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิญี่ปุ่น
เห็นไหมครับว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับนี่ฮะคือข้อดีที่สำคัญครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไปไลฟ์สดหรือว่าเอาไปพูดนานๆนะครับเราสามารถนะครับใช้ Type C นะครับสายชาร์จหรือเราใช้เป็น power bank นะครับเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับทำให้เราไปใช้งานไม่ว่าเราจะเป็นไลฟ์สดหน้ากล้องของเราก็เสียบชาร์จเข้าไปได้เลยนะครับหรือใช้งานแต่ต่อนานๆนะครับที่ต้องพูดนานๆก็สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่นำเข้าได้เลยเพราะฉะนั้นผมถึงยกให้ไมค์ GoChek ตัวนี้ครับเป็นไมค์ที่มาแรงคุณภาพในราคาแค่1,000 กว่าบาทเองครับตัวนี้สุดยอดมากครับใครสนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลยครับปรบมือวู้ฮู้